ผ่านไปแล้ว กิจกรรมทางศาสนา วันอาสาฬหบูชากับวันเข้าพรรษาพี่น้องค่ะ ก็จะเป็นประเพณีการแห่เทียนเข้าพรรษาของชาวพุทธ แต่ละชุมชนแต่ละหม่องเพิ่นก็สิมีกะเอาเอง แต่กำหนดกันเอาเองเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิภายใน 2 มื้อนี่แหละ ว่าเพิ่นสิแห่มื้อใด ซึ่งบ้านคุณย่าแห่มื้อเข้าพรรษามื้อวันที่ 21 แต่หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร กลางคืนเพิ่นไลฟ์ แต่กลางวันก็มีกิจกรรมร่วมกับชุมชนอีกแล้ว อันนี้ไปเบิดคณะเลยพี่น้อง มีการแห่เป็นการแห่ที่ การแห่เทียนที่มีสีสัน มีเพลง มีอิหยังไปตามประเพณีของศาสนาเนาะค่ะเนาะ คือมีรถแห่ รถแห่เทียน แล้วก็บุคลากรของหมอลำเสียงวิหค เสียงวิหค บุคลากรของหมอลำเสียงวิหค แทบจะทุกคน คนใดที่เพิ่นบ่มาก็หมายถึงเพิ่นลานะคะ เพิ่นไปเฮ็ดธุระส่วนตัวเพิ่น แต่คนที่อยู่ในบ้านพักออกมาให้ความร่วมมือในการทำบุญครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นน้องยูเรีย อันนี้สีสันสวยงามมากค่ะพี่น้องคะ ให้ทำเต็มที่ ให้ความสำคัญกับการแห่เทียนเข้าพรรษามาก ให้ความสำคัญกับการร่วมมือในการในชุมชนในสังคมของบ้านค้อดอนแคนเนาะค่ะเนาะ และที่สำคัญ ไฮไลท์ที่สุด อีหล่าน้อยได้เป็นนางเทียน ได้นั่งเทิงรถเทียนกับพี่เต้าดล มีความแต่งตัวสวยงามมาก แต่งตัวสวยงาม และก็ได้เห็นกิจกรรมของอีหล่าน้อย อันนี้ก็สิไปมุ่งเป้าไปที่อีหล่าน้อยอ๊ะอายแหละ เพราะว่าน้องมีกิจกรรมเยอะแยะบนศาลา น้องไปร่วมกิจกรรม ทุกคนแหละไปร่วมกิจกรรม แต่น้องมีความตัวเล็กๆ พี่น้องคะ ตัวน้อยๆ ขึ้นบนเวทีก็จะมีความเต้าดื้อสักหน่อย นั่งเทิงเวที นั่งเทิงรถก็สิมีบาดนิ่ง แล้วก็บาดขี้ดื้อแน่ พอได้ยินเสียงเพลงก็สิลุกขึ้น คือมีความหลากหลายในแต่ละมื้อแต่ละเว็นของอ๊ะอาย น้องจะมีกิจกรรมเฮ็ดหลายอย่างเป็นเป้าหมายของแม่ๆ เอฟซีทั้งหลาย น้องสิบ่ให้ แล้วก็ขอบคุณมือกล้องที่จับอีหล่าให้มาเห็นตลอดตลอดนะคะ จะมีความน่ารักขี้ดื้อไปในโต แต่โดยทั้งนี้ทั้งนั้น ดื้อของน้องก็คือดื้ออยู่ในขอบเขต ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู เราจะมี คลิปคุณย่ามีคลิปยืมจากพี่เต้าดนนะคะ อันนี้ให้เครดิตช่องดนธนดลที่นั่งเทิงเวทีนำกัน ที่มีคลิปน่ารักน่ารักของน้องตอนอยู่บนเวที สั้นๆค่ะพี่น้อง น้องก็สิลุกขึ้นแก้เมื่อย เพราะว่านั่งแล้วมันเมื่อยก้นเมื่อยหยัง อย่าดราม่านะคะ อันนี้เป็นแบบนี้ ประเพณีของเฮาสิเป็นแบบนี้แหละ จะให้มีความรื่นเริงพร้อม บ่ให้แต่เฮาแต่ไปเคร่งเนาะค่ะเนาะ การแห่การอิหยังประเพณีบ้านใดก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ เราไปดูเลยนะคะว่ากิจกรรมของอีหล่าน้อยบนในงานแห่เทียนเข้าพรรษา เพิ่นมีอิหยังแหน่ เพิ่นมีความไปนั่งบนศาลาก็เสงี่ยมเจียมโตเด้พี่น้อง ก็นั่งเรียบร้อย คือน้องได้ทุกอิริยาบถ ทุกโมเมนต์ โมเมนต์ให้อีหล่าเรียบร้อย อีหล่าก็เรียบร้อยได้ แต่พอโมเมนต์ที่จะออกมาเป็นตัวของตัวเอง ดื้อจักหน่อย ดื้อนิดๆ จิตแจ่มใส ดื้อวันละนิด จิตแจ่มใสนี่ก็น่ารัก คือใสๆ บ่ได้เสียหายอิหยัง มีความน่ารักเป็นเด็กน้อย เดี๋ยวความเป็นเด็กน้อยของอีหล่าก็ยังคงความเป็นเด็กน้อยอยู่วันยังค่ำ เด็กก็คือเด็ก แต่ช่วงที่ไปแสดงอีหล่าก็คือแสดงเต็มที่ แต่ช่วงที่ตัวเองรีแลกซ์ รับหน้าที่ของตัวเองแล้วก็จะมีช่วงรีแลกซ์แหน่จักหน่อย น้องก็เฮ็ดได้น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ เฮาไปเบิ่งเลยนะคะว่าน้องน่าเอ็นดูแค่ไหน คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
เอาหานี้หมู่เพิ่นไปนอแม่นสมดาวเด่นดงสมปานหวนเอ้ยสมนั้นแล้วสบาย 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 เอาหานี้หมู่เพิ่นไปนอแม่นสมดาวเด่นดงสมปานหวนเอ้ยสมหันแล้วสาย เอาหานี้หมู่เพิ่นไปนอแม่นสมดาวเด่นดงสมปานหวนเอ้ยสมหันแล้วสาย เอาหานี้หมู่เพิ่นไปนอแม่นสมดาวเด่นดงสมปานหวนเอ้ยสมหัน